สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาแยกต้นลำไยนะคะ ดูกันไปเรื่อยๆนะคะทุกคน รากยาวมากเลยค่ะ
ขอให้มีดินติดราก
ใส่ดินน้อยไปปะ ได้หลายต้นแล้วทุกคน เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาอัปเดตอีกรอบนึง อ่ะ ตั้งกล้อง ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ดินก็จะเป็นดินที่เราหมักไว้ค่ะ ก็จะเป็นแบบเศษใบไม้ เศษหญ้าแห้งนะคะ เราไปหมักไว้รวมกัน เป็นปุ๋ยหมักชั้นดีเลยแหละค่ะทุกคน มีไส้เดือนเยอะมาก พ่อบ้านเขาใส่ถุงอยู่นะคะ เสร็จแล้วก็จะตามด้วย กาบมะพร้าวค่ะทุกคน แล้วเราก็จะไปเรียงกันให้เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ ตรงข้างอ่างต้นมะนาว ข้างๆมาก็จะเป็นต้นมะละกอนะคะ มะเขือต้นข้างๆก็ออกลูกแล้ว อ้าวเพาะต่อค่ะ แยกถุง แยกลำไยใส่ถุงไว้ค่ะ เดี๋ยวเวลาเราไปต่างจังหวัดเราจะได้เอาไปปลูก รวมๆทั้งหมดก็ ได้ประมาณ 14 ต้นนี่แหละค่ะทุกคน เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะคะ กาบมะพร้าวค่ะ เขาจะดูดน้ำนะคะ เวลาเรารดน้ำลงไป จะทำให้ต้นไม้ชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาค่ะ วางเสร็จแล้ว ทำต่อค่ะทุกคน แยกลำไยไปเรื่อยๆนะคะ ลำไยสายพันธุ์อีดอค่ะ รากยาวมากเลยค่ะทุกคน รากลงไปข้างล่างลึกมากเลย แต่เราไม่รู้ว่าปลูกลำไยนานไหมถึงจะได้กินลูกกับเขานะคะ อันนี้เพิ่งลองครั้งแรกนะคะ เราเพาะเมล็ดได้ ลำไยสายพันธุ์อีดอค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ งามมากๆเลย จากเมล็ดที่เราทานแล้วเราก็เอามาเพาะพันธุ์ไว้ตรงนี้ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ใส่กาบมะพร้าวแล้วก็ไปวางเรียงๆกันค่ะ
ใกล้เสร็จแล้วนะคะทุกคน
ลำไยสายพันธุ์อีดอ
นี่ได้เยอะละ
เมล็ดเล็ก เนื้อหวานอร่อยค่ะ ได้ทั้งหมด 14 ต้นค่ะทุกคน แล้วแต่ละต้นก็งามมากๆเลย
ได้เยอะแล้วค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นผักแป้น โอเคค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ